ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับน้าสาร เบ็ดซิ่ง Channel นะครับผม ก็พามาทำอะไรก็คงไม่ต้องบอกนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม ครับผมวันนี้ก็จะลองตื้อใต้ฝายดูนะครับ จะลองเล่นเป็นกระดี่ดูครับผม ยกๆแถวใต้ฝายเนี่ย ถ้ามีตัวก็ตึบแน่นอนครับ กัดมาหลายทีแล้วนะครับ ตรงนี้หย่อนๆเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ตัวขึ้นมาทีครับ โอ้ เหมือนจะอยู่ในกระชังเขาสองตัวแล้วนะครับ อุ้ย ว่าแล้วว่าแล้ว โอ้ยโดนครับผมเอ้าหลุดเฮ้ยไม่หลุดครับไม่หลุดอยู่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 ครับ โอ้โห นึกว่าหลุดครับปลากัดแล้วตามครับผม ครับ ตีลงไปข้างหินนะครับ เมื่อกี้โอ้ยไซส์สวยเลยครับผม สวยเลยครับ โอ้ไม่ยอมครับ กัดเบามากครับนึกว่าตัวเล็กครับผม กัดเฉยเลย ยกเลยแล้วกัน โอ้โห ดันโลครับสัตัวนี้ ไม่ดันนะน่าจะโลนะครับ ไซส์สวยเลย เก็บนะครับวันนี้ เอ้า gripper อยู่ไหนวะเนี่ย ไซส์สวยเลยครับ โอ้ไซส์นี้ไม่เจอนานแล้วครับผม ยาวฟึดยาวบึดครับผม โอเคครับตามหาตัวต่อไปครับผมถ่ายรูปครับ ยอดครับ มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับกัดกระดี่จีนนะครับ เมื่อกี้ตีเลาะ ชายป่านะครับชายหญ้านะครับ กัดเฉยเลย นี่จะกัดก็กัดง่ายๆครับ อยู่ที่ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ จุดนี้เป็นจุดที่น้ำตื้นนะครับลองเคาะผิวน้ำดูเป็นซิ่วเคาะดูครับ ก็ไม่เคยเล่นผิวน้ำเลยครับตรงนี้ น้าเสื้อแดงอยู่บนจันไฟเขาเก็บไปสองแต้มแล้วนะครับเห็นอยู่ในกระชัง ไซส์พอๆกับผมได้เลย ไม่จะใหญ่กว่าก็ไม่รู้นะ ก่อนจะเดินข้ามไปครับ ต้องตีข้างเนินหินซะก่อน ชอบมีตัวกัดประจำครับตรงนั้นนะ ลองเคาะเพนซิลหาตัวดูครับ เงียบนะวันนี้ จริงๆก็เงียบทุกวันแล้วครับ <laughs> ก็เจอตัวกันแบบฟุกๆครับแต่ละวัน ไม่เหมือนช่วงน้ำหลากนะครับ ปลามันจะไปรวมกันอยู่ท้ายฝายนะครับ อันนี้ก็สิ้นแสงแล้วนะครับเดินกลับแล้ว ลองตีไปเรื่อยครับเผื่อจะฟุกเจออีกสักตัวครับผม สีชมพูสดๆแบบนี้ผ่านหน้ารับรองว่าปึกเลยครับ อย่าให้เจอเชียว สังงั้นครับผมนะนะกัดต่อหน้าต่อตาผมเลยเนี่ยครับ สังงั้นครับ โอ้ไม่ได้คิดว่าจะกัดเลยนะครับหย่อนเหยื่อต่อหน้าเนี่ยครับตรงเนี้ยครับ โอ้โหเฉยเลย โอ้ โดนครับผม แต้มที่สองครับ นะปลายังไม่ขึ้นจากน้ำอย่าเพิ่งนับแต้มครับผม ยังครับยังครับ อ่ะ ใสสวยเลยครับผม สวยอยู่ครับ เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อย โอ้โอ้แรงดีครับตัวนี้ นี้แรงดีครับ อืม โอเคครับผม อย่างนี้นับแต้มได้แล้วครับ โอเคครับ สองแต้มนะครับวันนี้ ก่อนกลับบ้านครับผมกำลังเดินกลับพอดีเลยครับ สุดยอดครับผม ครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงกว่าๆแล้วนะครับผมมืดแล้วครับ ก็วันนี้เก็บมาสองแต้มนะครับผม ก็ต้องปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจมาป่วนปลาให้ได้ดูกันทุกวันนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ